ใครมาก็หลงไหลครับ ตาสะออนเห็นแล้วนะครับ
อ่า
แต่สะ
นี่แหละการท่องเที่ยวของเมืองไทยพี่น้อง ยอดฮิต สำบายดีและสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็บ่าวปีเตอร์มาอัปเดตนักท่องเที่ยว มาอินโดนีเซียนะครับผมนะ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปในวัดอรุณนะครับผม ไปชมบรรยากาศเลยครับผม ไป ว้าว พี่น้องครับผม มีแต่นักท่องเที่ยวเนาะ นี่ครับผม อ๋อ ขนาดไปแทบจะเดินไม่ได้เลยพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ในวัดนะครับเนาะ ที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โฮ นี่นะครับผมนะ
ที่วัดอรุณนะครับพี่น้องนะ
เช่นเก่าเช่นเคยคือเก่าพี่น้อง
มาอัปเดตนักท่องเที่ยวนะครับ มาก็บ่เจอนักท่องเที่ยวทั่ว
เออ ตอนนี้ตอนนี้
อะไรจะเยอะขนาดนี้นะครับผมพี่น้องนะ
ตอนนี้เราพูดไม่ออกเลยนะ เพราะว่า
โอ้โหแม่นครับแม่นแม่น
เรามาหลายครั้งไม่ได้เจอแบบนี้เนาะ
แม่นครับผมมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่ได้เจอทัวร์แบบนี้นะผมแต่ว่า
เพราะว่าเจอนี่โอ้โฮเป็น เป็นทีมเลยแม่นทัวร์ใหญ่เยอะมาก เดี๋ยว
ครั้งนี้พี่น้อง
ครับ <chuckles>
<chuckles> มาเจอทัวร์ชาวอินโดนีเซียพี่น้องเอ้ยพี่น้องนะ
แม่น สาวอินโดนีเซียครับผมป๊า
นี่ครับผมโอ้โหนี่คือมาแบบว่าโอ้โหใส่ชุดไทยเต็มระบบเลยครับผมนะ
เกือบ เกือบห้าสิบคนเนาะ
อืมใครที่มาวัดอรุณแล้วถ้าไม่ได้ใส่ชุดไทยแปลว่ามาไม่ถึงครับผมนะ
พี่น้อง แม่นครับผมถูกแล้ว
มาแล้วต้อง
ต้อง ต้องใส่ชุดไทย
ใส่ชุดไทยแล้วก็โอ้โหถ่ายรูปเก็บไป
แม่น
เอาไว้รับชมที่บ้านนี่ครับวัดอรุณนะครับผมนะโอ้โหพี่น้อง
นี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เยอะนะครับผม
ดูดีพี่น้อง
โอ้โฮ นี่ อ่า บ่าวปีเตอร์สิพา เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ ได้ชมบรรยากาศ อ่า แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นข้างบนนะครับผม ป๊าด นี่เต็มเลยนะครับ ไปรับชมเลยครับผม มีแต่นักท่องเที่ยวเนาะ ชาวต่างชาติพี่น้อง โอ้โฮ นี่ครับผม อันนี้ก็อยู่ที่วัดอรุณคือเก่าคือเดิมนะพี่น้อง
สวยพี่น้อง เที่ยวเต็ม
พูนอยู่เทิงบุญนะบ่าวไทย พูนแห่งหลายเนาะ ฟ้านักท่องเที่ยวตอน ว้าสาวอินโดนีเซียมาอีกแล้วพี่น้อง มากลุ่มนี้ <laughs> เต็มอีกแล้วครับผม นี่อยู่ในวัดอรุณนะครับ เอ่อ ก้มลง
อิหยัง
อ๋อ ถ่ายรูปไหม ว้าว พี่น้อง
นี่
ครับ
โอ้พี่น้องสะออนครับสะออนเมืองไทยครับผมนักท่องเที่ยวมาแต่ละมื้อแต่ละวันนะพี่น้องนะ
สะออนเมืองไทย
เยอะกันขนาด
พี่น้องเบิ่งเอาเนาะ สาวอินโดนีเซีย ผ่านขึ้นเลยพี่น้อง ผ่าน
ขึ้นมาวัดอรุณ
ผ่านขึ้นคันไดแล้วครับ
พี่น้อง
ว้า เต็มวัดอรุณเลยนะ
มาเป็นทัวร์เลยพี่น้อง แม่น <laughs> ไทยโจกับพ่อแหละ
ลบหน่อยสิ
ฮะ
นี่นะครับพี่น้อง ว้า สาวอินโดนีเซียพี่น้องเอ้ย คือมาหลายคักหลายแน่เนาะครับเนาะ
อืม
ว้า เต็มวัดอรุณเลยนะครับผม มื้อนี้ บ่าวปีเตอร์มาครั้ง ว้า ครับ นี่นะครับ
นางฟ้าอะไรช่างสวยงามจริงๆ
อืม
เพื่อนบ้านเห็นของเพื่อนบ้านอิจฉาเราพี่น้องเนาะ
นี่ เพราะว่าวัดอรุณนี่เป็น
เที่ยวมา เที่ยวเมืองไทยเข้ามาเมืองไทยนี่
วัด
ทะลุ
วัฒนธรรมเด้
ยี่สิบ
วัฒนธรรมแบบใส่ชุด
วาราแล้ว
ไทยเนาะ
ดูชุดไทยนะใครมาก็หลงไหลนะพี่น้องนะ ใครมาก็หลงไหล ตาสะออนเห็นแล้วครับ
อ๋อ
แต่สะ
นี่แหละการท่องเที่ยวของเมืองไทยพี่น้อง ยอดฮิต แบบวัดอรุณนี่ โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้ ว้า นี่นะครับผม มีแต่สาวอินโดนีเซียแล้วก็สาวจีนเนาะ แต่สาวต่างชาติเยอะ เยอะครับผม นี่เด้ กล้องเขาจับได้แล้ว อืม นี่เบิกกล้องเขาจับนี่ จั่งใด บาวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับผมไปรับชมคลิปต่อไปเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจกับบาวปีเตอร์เด้อครับผม บ๊ายบายจ้า